สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันนะครับก็เชื่อมโยงในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับมากันที่เรื่องแรกที่เอามาสรุปพูดคุยกันนะครับก็มีรายงานออกมาจากมิลเลอร์นะครับสื่อของอังกฤษมีการระบุว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการเปิดฉากเจรจากับทาง พี เอส วี นะครับต้นสังกัดของทางโคดี้ กักโปเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญานักเตะรายดังกล่าวนะครับก็คือกักโปนั่นเองนะครับซึ่งข้อมูลจากมิลเลอร์เนี่ยบอกว่า พี เอส วี เนี่ยกำลังมีปัญหาทางด้านการเงินนะแล้วก็พร้อมปล่อยกักโปให้เร็วที่สุดก็คือในช่วงมกราคมนี้นะครับแมนยูเนี่ยก็พยายามต่อรองราคาค่าตัวนะล่าสุดเนี่ยราคาค่าตัวของกักโปเนี่ยมันดีดขึ้นไปอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ว่าแมนยูเนี่ยจะมีการเจรจาให้ราคาเนี่ยมันต่ำลงมานะครับทางเอริก เทนฮากก็รู้สึกว่าการนำกักโปเข้ามาเนี่ยจะช่วยให้แมนยูเนี่ยมีพละกำลังทางด้านเกมรุกเนี่ยดียิ่งขึ้นกักโปเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งเรื่องของการที่อาจจะช่วยให้แมนยูเนี่ยจบในตำแหน่ง top four ได้นำความกระหายความดุดันเข้ามาสู่ทีมอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ทีมอื่นๆที่มีข่าวเชื่อมโยงก็ยังคงเป็นเรอัลมาดริดนะอาร์เซนอลแล้วก็นิวคาสเซิลเหมือนเดิมนะครับที่ยังคงมีข่าวเชื่อมโยงมากมายและอีกหลายทีมนะที่มีข่าวเชื่อมโยงด้วยที่ไม่ได้แบบมีการกล่าวถึงนะครับนี่คือข้อมูลจากมิลเลอร์นะฮะที่มีการอธิบายมาก็ประมาณนี้ครับรอติดตามกันส่วนอีกกระแสหนึ่งนะครับที่มีประเด็นเชื่อมโยงกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอลเหมือนกันนะครับรายงานจากมิลเลอร์อีกฉบับหนึ่งเนี่ยมีการรายงานออกมานะครับว่าแอตเลติโกมาดริดพร้อมปล่อยชูเอาฟิลิกแนวรุกของทีมออกจากทีมในช่วงมกราคมครับท่ามกลางความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอลที่มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาจนถึงณตอนนี้นะครับเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเรื่องของชูเอาฟิลิกเนี่ยมีความต้องการแยกทางกับแอตมาดริดในช่วงมกราคมหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยไม่พอใจเกี่ยวกับโอกาสการลงสนามภายใต้การคุมทีมของเดียโก้ซิโมนี่นะครับในช่วงซีซั่นนี้นะฮะส่วนทางสโมสรแอตมาดริดเนี่ยพร้อมปล่อยอยู่แล้วแหละในช่วงกลางซีซั่นโดยที่เรื่องของเม็ดเงินการยืมเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณแปดล้านยูโรแล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อยสโมสรปลายทางต้องออกเองเต็มจำนวนนะฮะค่ายืมแปดล้านยูโรแล้วก็ค่าเหนื่อยที่ยืมไปใช้ต้องออกเองนะฮะแอตมาดริดไม่ช่วยออกให้นะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันในเรื่องของทีมไหนที่พร้อมทุ่มเม็ดเงินค่าเหนื่อยให้ส่วนเรื่องของออปชั่นซื้อขาดแอตมาดริดไม่ได้ยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับแล้วแต่สโมสรปลายทางเลยนะฮะว่าจะมีการซื้อขาดไหมหลังจากยืมตัวเสร็จสิ้นหรือว่าอะไรอย่างไรนะครับก็แล้วแต่นะฮะโอเคนะครับก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าติดตามนะอาร์เซนอลมีปัญหาเกี่ยวกับแนวรุกได้รับบาดเจ็บแมนยูกำลังมองหาแนวรุกรายใหม่แทนที่โรนัลโดนะครับชูเอาฟิลิกก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่แมนยูเล็งนะฮะส่วนเรื่องของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็อีกหลายทีมในยุโรปอย่างเช่นเรอัลมาดริดนะครับเปเช แล้วก็แมนยูเนี่ยก็ล่าสุดมีรายงานจากนักข่าวชาวโปรตุเกสอย่างบรูโน่อันดราเดนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยกลายมาเป็นทีมที่ให้ความสนใจคว้าตัวเอนโซ เฟอร์นันเดสโดยแมนยูพร้อมจ่ายค่าสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรเพื่อดึงตัวนักเตะรายนี้ในช่วงตลาดรอบหน้าอาจจะเป็นในช่วงมกราคมนั่นเองนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นการทุ่มงบประมาณปาดหน้าหลายๆทีมนะที่เป็นตัวเต็งนะฮะอย่างเช่นลิเวอร์พูลเนี่ยแมนยูก็รู้แหละนะครับว่าโครงสร้างของทีมอะไรต่างๆเนี่ยยังยังไม่สามารถสู้ลิเวอร์พูลได้แต่แมนยูจะเอาเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยเป็นการเอาชนะทีมเหล่านั้นในการคว้าตัวเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับเรื่องของเม็ดเงินแมนยูก็ไม่ยอมแพ้อยู่แล้วนะครับก็เป็นข้อมูลที่มีการระบุกันออกมานะครับเล่นข่าวกันออกมาก็ยังไม่ confirm แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าแมนยูก็พร้อมจ่ายในเรื่องของเม็ดเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรนะครับส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับก็โยงไปที่เรื่องของเดวิดเดคอานะครับมีรายงานกันออกมานะฮะจากสื่อฝั่งสเปนเนี่ยมีการระบุว่าเดวิดเดคอาเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของแอตเลติโกมาดริดนะครับหลังจากที่เรื่องของยานโอบลักเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะฮะเนื่องจากว่าเรื่องของทางยานโอบลักเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมแหละนะครับอย่างเช่นแมนยูนะฮะแล้วก็หลายๆลีกนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงเนาะซึ่งเหมือนกับยานโอบลักเนี่ยอยากย้ายไปหาความท้าทายอะไรใหม่ๆแล้วนะครับวัยยี่สิบเก้าปีแล้วนะครับก็เตรียมที่จะหาหนทางในช่วงท้ายๆของอาชีพการค้าแข้งนะครับแล้วก็อาจจะมาลงเอยกับแมนยูก็ได้นะครับเพราะว่าแมนยูก็มีข่าวกับยานโอบลักอยู่พอดีส่วนแอตมาดริดเนี่ยก็แน่นอนครับว่าต้องมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่ซึ่งผู้รักษาประตูรายที่แอตมาดริดเล็งกันเอาไว้เนี่ยก็คือเดวิด เดคอาซึ่งเป็นอดีตนักเตะเหมือนกันนะครับก็เล็งกันเอาไว้เพราะว่าเดคอาเองก็สัญญายังไม่คืบหน้ากับทางแมนยูด้วยนะครับโอเคประมาณนี้นะฮะส่วนเรื่องของอาร์เซนอลครับเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสัญญาเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับวิลเลียมซาลิบาได้นะครับอาจจะมีอุปสรรคเรื่องของค่าแรงนั่นเองนะครับตามรายงานจากดีนันติกนะฮะอ่ะก็ข้อมูลประมาณนี้นะครับมีการพูดคุยกันแล้วนะครับเรื่องของการต่อสัญญาแต่ว่ายังตกลงกันไม่ได้ก็เลยทำให้ดีลดังกล่าวเนี่ยยังวนเวียนอยู่ยังไม่คืบหน้าสักเท่าไหร่ครับแล้วก็เรื่องของอันเดียนราบิโอครับตามรายงานจาก เดอะไทม์เนี่ยมีการระบุว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยตกเป็นข่าวแสดงความสนใจการคว้าตัวอันเดรียนราบิโอกองกลางของทางยูเวนตุสหลังจากที่นักเตะเนี่ยทำผลงานได้ดีในศึกฟุตบอลโลกรอบที่ผ่านมาหรือว่าล่าสุดนั่นเองนะครับก็เป็นข่าวกับอีกหลายทีมซึ่งเรื่องของการคว้าตัวของทางสเปอร์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องง่ายนะฮะเพราะว่าคอนเต้เนี่ยก็ชื่นชอบราบิโอมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วมีข่าวเชื่อมโยงกันมานะครับเพียงแต่ว่าข่าวมันไม่ได้หนักเหมือนกับรอบนี้ไงรอบก่อนเนี่ยราบิโอมีข่าวหนักกับแมนยูแล้วก็เกือบได้ย้ายมาแต่ว่าดิวก็แป๊กกันไปรอบนี้จะเป็นทางสเปอร์แทนที่แมนยูนะครับส่วนเรื่องของเม็ดเงินต่างๆเนี่ยก็ไม่แรงจนเกินไปนะประมาณสิบห้าล้านยูโร แต่มันติดตรงที่ว่าเรื่องของเกี่ยวกับเม็ดเงินค่าเหนื่อยออปชั่นต่างๆนี่แหละที่มันอาจจะวุ่นวายเราทราบกันดีนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับออปชั่นที่คุณแม่ของราบิโอเนี่ยจุกจิกพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการหาผลประโยชน์ให้กับลูกชายนะครับเรื่องของราฟินญากันบ้างนะครับก็มีรายงานข่าว gossip กันออกมาราฟินญาเนี่ยมีโอกาสย้ายกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งนะครับโดยมีรายงานระบุกันออกมาว่าบาร์เซโลนาพร้อมเปิดโอกาสให้ราฟินญาย้ายออกจากทีมในช่วงมกราคมนะครับซึ่งปลายทางเนี่ยราฟินญายังมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมอย่างเช่นอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีนะที่ยังคงมีข่าวอยู่นะครับส่วนบาร์ซ่าเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการมองหาตัวแทนของราฟินญาเอาไว้แล้วนะครับโดยเล็งไปที่ในรายของมาคุสตูรามมุซาดิยาวีของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอะไรประมาณนั้นนะครับก็ย้ายมาได้แป๊บเดียวนะแล้วก็ดูเหมือนว่าทางบาร์เซโลนาเนี่ยไม่ค่อยประทับใจเรื่องของฟอร์มการเล่นก็เลยอาจจะมีการปล่อยออกจากทีมกันไปอะไรประมาณนั้นนะครับตามข่าวข้อสิบส่วนเรื่องของเรอัลมาดริดครับก็มีรายงานกันออกมาว่าเรอัลมาดริดเนี่ยได้มีการมองไปที่มานูเอล ลูคาเทลลี่ครับเป็นตัวเลือกสำรองหรือว่าตัวเลือกเกี่ยวกับการเสริมทัพในพื้นที่แดนกลางนะจริงๆเนี่ยเรอัลมาดริดมองไว้ว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้จูดหรือว่าเอนโซเฟอร์นันเดสที่เป็นเป้าหมายหลักเนี่ยมาดริดก็จะมีการเล็งเป้าหมายรองก็คือโรคาเทลลี่นี่แหละที่เรื่องของงบประมาณอะไรต่างๆก็น่าจะไม่ต้องใช้เยอะอะไรนะครับตามรายงานจากอาร์นะที่มีการระบุกันออกมานะครับแล้วก็เรื่องของเมมฟิสเดปายที่มีข่าวกับแอตมาดริดนะครับตามรายงานจากฟิคาเยล่าสุดครับมีการระบุกันออกมาว่าแอตมาดริดเนี่ยกำลังพิจารณาการคว้าตัวเมมฟิสเดปายจากบาร์เซโลนาในช่วงมกราคมนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นการดึงเข้ามาแทนที่ชัวฟิลิกที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมในช่วงกลางซีซั่นนั่นเองพอฟิลิกไปเดปายก็จะเข้ามาทดแทนทันทีนะครับก็รอติดตามกันในเรื่องของการย้ายทีมเพราะว่าเมมฟิสเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับจนณปัจจุบันก็ยังมีข่าวอย่างหนักแบบต่อเนื่องนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ